ครับ
ทำข้อทุกวัน
สวัสดีครับ ตอนนี้ท่าน ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับปลัดประภพขอชัย ได้แวะเวียนมาเยี่ยมครัวกลาง ลำเลียงเสบียงสู่คณะทำงาน
ไม่ค่อยมีเวลา
ขุดลอกห้วยทับพลนะครับวันนี้ก็มา
ทอดแมงกะชอน
ปฏิบัติการทอดกระโมรเองเลยครับ แมงกะชอนนะครับกระโมรภาษาเขมรกระโมรนะครับ ภาษาไทยแมงกะชอนใช่ไหมครับ ภาษาไทยหรือภาษาลาวเนี่ยแมงกะชอนเนี่ย
ลาวแมงกิซอนเนาะ
อ่าแมงกินซอนแมงกินซอนอันแมงกะชอนก็ไทยเนาะ อ่า
อันนี้สุก
ลงเองนะครับมากับท่าน พระอาจารย์มหาชนนิพิธิพลนะครับท่านพระอาจารย์มหาดาว อ่าซึ่งเป็นที่ปรึกษา คณะกรรมการ ขับเคลื่อน ฟื้นฟูพัฒนา
ไม่สบาย
ลำห้วยทับพลภาคประชาชนสี่หมู่บ้าน
ดู
ประกอบด้วยบ้าน
มันนก
สโนบ้านทนงบ้านพวงตึกบ้านโคกปลัด
มันนก
นะครับ ซึ่งปฏิบัติการขับเคลื่อนโดยท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์นายประภาสศรีจันเวียง ลงนาม
มีนักข่าว
และมีคณะกรรมการคณะที่ปรึกษา
มีนักข่าวอยู่
นะครับแล้วก็ได้แรงหนุนจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมืองนายธีรพลสกุลรักนะครับ
แล้วท่านปอจะไปนั้นไหมจะไปลงจุดให้เขาดีใจหน่อยไหม
ไปไป
ขับเคลื่อนให้กับทีมงานเจ้า
ท่านอาจารย์ซีหน่อย
ครับ
หน้าที่นะครับ มาลงปฏิบัติการขุดลอกตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ทำพิธีเปิดโครงการเมื่อวันที่ยี่สิบสาม เดือนเมษายนไปสิ้นสุดโครงการวันที่สอง พฤษภาคมณจุดของ
จบแล้ว
อ่า สะพานดำนะครับ
ในดูโซโซเต้ย
สะพานรถไฟนะครับ
ในดูโซล่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ครัวกลางนะครับเป็นอัลบั้มที่สองสืบเนื่องจากท่าน ปลัดอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับนายประภพโพชัยได้แวะเวียนมา
ดูโซดูโซ
เยี่ยมให้กำลังใจทีมงานในวันนี้ นะครับก็ ขอรายงานให้ทุกท่านได้ทราบแล้วก็ขอยอดกดไลค์กดติดตามได้นะครับ เพื่อพี่น้อง ศิษย์หมู่บ้านและก็ตำบลนอกเมือง ให้เกิดลำน้ำ ใสสะอาดลำห้วยตะพลนะครับด้วย ความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวนอกเมืองแล้วก็จังหวัดเออตำบลใกล้เคียงนะครับตั้งแต่ตำบลสำโรง ลำห้วยตะพลนี่เป็นลำห้วยที่แปลก จากลำห้วยอื่นลำห้วยอื่นจะไหลจากทิศใต้ลงไปทางทิศเหนือเป็นส่วนมาก ในบริบทของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
เพลงกล่อม
แต่ลำห้วยตะพลนี่เป็นลำห้วยที่ไหลจากทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตก นะครับ จะเป็นข้อที่น่าสังเกตในทางภูมิศาสตร์ นะครับก็ เดี๋ยวจะมีโอกาสหาเวลา จะทำยาตราเดิน นะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำของลำห้วยตะพล นะครับ ครับดูฝีมือการ ทอดแมงกะชอนแมงกะมอนะครับ
โอ้ยกรอบ
ของท่านปลัดอาวุโสอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
กรอบกรอบ
หอกรอบนะครับ มีทั้งโอ้อันนี้เติมน้ำมันน้ำมันพืช
ชุดต่อไป
อ่าส่วนน้ำมันพรายก็
ต้องใส่กระจายเสรี
<laughs>
อ่ะ
แม่ครัวนี่ไล่ไล่เยิ้มแล้ว
ไม่คือ
ครับ
เอาว่าเรียกมาลดค่าต้อยหน่อยดิ
นะ ครับขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ครับขอบคุณท่านพระอาจารย์มหาชนนิพิษผลด้วยนะครับวันนี้เมตตามาเยี่ยม ถึงครัวกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานลงพื้นที่ให้กำลังใจคณะทำงานหน้างาน นะครับสองจุดนะครับออกจากนี้ก็จะไปที่ไอ้พื้นที่หน้างานนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ